ร่มหนาวกมาวนะครับผมท่านผู้ชมกราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องเย็ซีทุกท่านโอ้ยร่มแห้งแห้งวันนี้ฮ่าพี่พันหนองมาติดตามตัวเลขก,กับระเแดงโอ้ยเสดายครับวัติ่านมาห้าสองเจ็ดห้าสองเจ็ดท่าขึ้นเต็มหนึ่งสามเจ็ดเข่าเต็มเต็มเลยน้องครับผมท่านผู้ชมเนาะโอ้ยสาคัญเด้พุม่มเจ้าทีมาหานี่ยิ่ข่าวมาอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมพุม่มเจ้าทีมาแล้วงวดที่บอกว่าบอกนะครับผมเขียนเส้นเอื้อเลย เขียนเส้นเอืกอกไข่ไข่ก็จะงวดวทาาววดี่พระเจ้ามือเอาเต้แหลกๆเลยสามแปดเขียนเส้นผ่านนะแต่องวดนี้เพราะว่าเขียนเส้นเอือกเดี๋ยวไปถามฟังน้กำกันคาบารีเลขจะเป็นตัวไหนเรื่องเลา่าจะเป็นจังไหนสิเป็นผู้ใดมาเาขียนเสนเอือกไข่พ่อแดงเลขจะถูกถูกใจแต่ไม่ชอบเส้นช่องนวลเดี๋ยวให้พี่น้องไปฟังจากปากพ่อแดงเองเนาะครับผมเนาะแต่องการไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับกาสวัสดีครับพ่อแดงกาสวัสดีครับผาดไปนะเดี๋ยวน้องพ่อแดงเนาะ มู๊ยห้าสองเจ็ดวาสันสิวาสามเจ็ดกระบวาเนาะครับมันเป็นออกมันออกสามเจ็ดสามเจ็ดสามเจ็ดเต็มเต็มเลยถ้าขึ้นสี่อขึ้นอีแต้บนึงก็ถือแมนถ้าขึ้นแต้บนึงเขาเต็มเป๊ะเลยครับผมเอ้างวดแม่นผู้ใหญ่ก่อนผดแดงมากมาเขียนเสนอขายปูครับปูไดครับผมปูผมนี่หละปูที่พันต้องบอกหาสามสองเจ็ดมาสิพันมากนี่บอกครับผมไม่เขียนเสนอเรื่อยียน ในนั้เออผมนี่เพิ่นหมาหม่าเหมือนหมาเหมือนยายผ้าแดงหม่าหมู่ว่านนี่ครับผมเพิ่นจมบ่ล่ะเพิ่นอยากกินของหวานบ่ได้กินไม่ได้กินต้องมาบอกสามเสีดมาบอกิ่นครับบอกให้เหยงสองเสีดเอาใช่ในสวนหมาบอกสองเสีดีพิ่นมาพี่บอกใครพี่พี่บอกหอนคนบอกคืนครับผมโอ้พื้นหวานสันดีเออบอว่างเอา บุบบอกรวันเขียนเลยใส่หนึ่งร้อยเขียนให้เลยครับเขียนให้ผมเลยใส่หนึ่งร้อ้ผมคือการกำหนดสามแปดเปนบ่อครับผมสามแปดเปนปูนี่เม็นบ่อที่เขียนใส่ให้ครับอือตัวอันนี้ของเก็ดนี่ที่เพิ่งมาเพิ่งมาบอกมาบอกเจ้าเงื่วนเพิ่งมาสิเขียนใส่ให้เลยเขียนใส่ให้เลยครับเขียนให้เลยใส่หนึ่งร้อยเลือยสามหก สามหกครับสามหกสามหกหกสามหนึ่งบอกครับผมอมาเขียนใส่หนังเอื่อนไห่สามหกตัวเดียวเคียงครับแต่ว่ากับกับน้ำนอครับผมไปหลักกับกับน้ำสามหกหกสามครับอืมเปิ้ลปาจะไหนก็ผดแดงอีกอันเปิ้ลปาให้เด็กินด้วยเฮียวนี่ไหว้พระมาหัน มือเสืไหโยอดนมา้ากัก็บบ่เให้็เด็กน้อยกันใ่หน้อยหาสอดเจ็ดสองเลยสองเจ็ดครับบอมาสกนเต็มหลอดครับนบอกตรงเลยนอะครับคือการก็งวดสามแปดะนอครับผมงวดนี้เป็นไปจากไหนล่ะสามหกนี่มันใจแห้งว่ะมันใจแห้งครับตัวนี้มันใจพ่าดแต่งวดประคังเพราะว่าบ่เดซื่อข้นเราว่อ การสื้องแดดเลยเอ็มด้วยเห่ากรเดสี่เพิ่นจับความเพิ่นสื่อกัดงสี่ก็ได้ได้นอครับผมตัดเหรียญสองเจ็ดสามเจ็ดจสี่เม่มนล่นอครับมานนี้ม่วให้พลาดม่ให้พลาดเราแบ่กันเลยก่อนแยนใส่นืเอื้อตัวเดยกจีครื่องครับเอาไปสั่นมันเฮผูได้กินนามบ้านเด้อเออทีเสื่อกินออก่าทืองวันนี้อันเพื่นมาหาผมผม เพื่อนก็จะให้ผมกินร้อนว่นเสารเอ่อว่าสนเอาให้เพิ่ถือเรือว่าเสรวันนี้เลยเต็มเต็มเลยวันาไปมาใช้กับโไปทิ่มหาตะเจ้าอี่ลีเพราะว่าเพิ <ơi> ่นเด็กเพื่อด้กินนะครับด่านเด็กตัวอ่นแบบถามถามเพ่นบอกเพิ่นได้มาจะใส่เหล็กตัวนี้เพนแปลาตัวอมาจะใส่ปเด็กกองสลากกองสลากครับ เปิดไฟบ้าเลยเจกมาหาผมาเอา,าเไปะกูเยียวไาให้มึงล,ะละาลาไปซงวดนี้เลยมาหันออหน้ววามึงบาราสีพิวเลยักูจะได้กินน้าบ้านก็ไม่ได้กินพี่วะสิเพูบอกอันเจ็ดสองเนาะแพ้นบอกสองเจ็ดห้าสองเจ็ดครับเพิ่นบอกนะนะสองเจ็ดแต่ว่าเลขเพิน่นกันสามตัวัันจะฟิวเนาะครับ <c oughs> เป็นอีหยังจังว่าอยากฟิวแต่ว่าสองตัวนี่เป๊ะอีดีเลยครับเขาออกมาแบบตรงตรงเรื่อจังเขียน,น,นให้สามแปดกองสามแปดมวดก้อนเขียนให้ใส่แขนก็ออกตรงเต็มเลยเออแปลกอยู่คันบอกสามตัวนี่ยากเนาะคนว่ามันฟิวเคนว่าพอเสียหมาแค่ไหนแค่นี้เพิน่นว่าครับใส่มาแค่นี้ครับสบายจะเป็นเอาสามตัวให้เพื่อนอื่นก็ตอกเอาแขนของโน้ตากูบอกนี่นะ สามหกหกสามเม็ดเดียวเคงเคงแคนแคนครับผมเพิ่นบอกอยู่ว่าแดงว่าเป็นบนหรือเป็นลางเดียวถ้าอันเพิ่นผูเพิ่นสีนนสื่อครับก็ลแ,แล้วแต่ดีพี่แขีงเอาหรอเนาะครับเพิ่นกับบเพิ่นกรบบอกกาฟันว่าอยู่บนอยู่ล่างเพิ่นกะบอกวครับเอ้าสี่ห้าก็ต้องขึ้นบนลงล่างนั่มไปหล้วกับมาน้ามีสีน,น,น,น้ำพ้แดงเนาะครับผมมันเกิดขึ้นการจะมาส่วนมากครับเพิ่นบอกสองตัวนี้เลขคนมักจะเป็นเหล็กลางได้หลายกลัว หลายหลายกว่าเป็นเหล็กบนแต่ว่าก็มีอยี่หรอกครับกระ่บ,บเมันบาดตะลางยางเดียวบางครั้งเพราะเที่ยงมาหาผ้าแดงปูมาเขียนไหนสิก็เป็นเหล็กบนก็มีแต่ว่าเส้นมากเห็นเป็นเหล็กกลางหลายกว่าเหล็กบนเนาะนาผ้าแดงเนาะครับผมเอาเพื่อว่าจะไหนอีกผ้าแดงเพื่อนมาหายเหล็กินเด้อเพือพอพ่อนว่าปูสิเมือม่อได้ว่ะอ๋อเอาไปเปาร์เ็นอันด่านขายนี่เพื่อนสิเหเฮสารดพระพุ่มให้อีกเือะเลยอืมปูเป็นไหนเป็นไหครับ เนี่ยเพิ่นสลาดซื้อน้อสลาดซื้อบอกสองเกียรติสื่อสามเกียิกัถืงตัวเน้อครับผมอะแต่ว่ากันครับผมท่านผู้ชมมันรุดก็คือจังมันรุดแหละครับผมแต่ว่ารุดมันกับหนาเกียรติเน้อผมบอกห้าสองเกียรติาตัดเลนกับสองเกียรติธาปเรสซีขีดสีลงเป็นสามเกียจากสี่กับเขาเต็มเต็มเน้อครับผมเนาะแต่ว่าพอเที่ยงว่าคาเพิ่นมาบอกสองตัวนี้สาคัญนเลครับผมท่านผู้ชม ถ้ามาเขียนใส่ให้ยสองตัวนี่สําคัญดีๆเคยเห็นสามแปดเข่าตรงเป๊ะเลยบ่ได้กลับบ่ได้ขึ้นได้ลกอียังลองเบิ้งเนาะครับผมเนาะไผยมากลองพิจารณาเบิ้งเด้อครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงใหญ่พี่น้องให้พ่อแดงยกงกับพี่น้องในแคปหน้าจอไยเบิ้งเนาะตอนเลยอีกหลายมืออยู่ครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งตัวเลขกับพ่อแดงเข้าครับผมสมผู้ชมตัวเลขของพ่อแดงเนาะครับผมเนาะให้พ่อแดงพยองกห้พี่น้องในแคปหน้าจอยเบิ้งครับผมเลขหางเดียวเม็ดเดียวหระครับผมตามจริงผมบอกสามหกนาะพอเที่ยงก็เขียนกลับให้น กสามสามหกครับผมแต่ว่าเตียวตีเพิ่มมาให้เน้นเนเนาะครับผมนก็คขึ้นสามหกด้วยครับผมสามหกเดี๋ยวเขียนเ้นใตให้เล็กน้อยก่อนเพราแดงเนาะนี่ตัวนี้สามหกสามหกนี่ตัวนี้เรียกเพิ่นบอกเพิ่มมาเขียนใส่หนัอึกพอแดงนี่สามหกตัวเดียวเข็งเขงแข่งแข็งครับผมทาชมเป็นอย่างพ่อเสื่อเนีนว่าสามหกสามหกแต่ว่ากระกลับหายอยู่นะครับผมเนาะเพราะว่าเคยเห็นเพิ่มมาบอกสามแปดออกสามแปดตรงตรง อันนี้ก็เลยเน้นให้สามหกแต่ว่าก็เขียนกลับไปให้น้ำครับผมหกสามแต่ว่าระวังนะครับผมเลขคนบอมีหางเนาะเลขของของบอมีหักครับผมของบองมีหักเนาะมันก็สามารถลิ่นไปได้บางเทีหกกับเก้าอาจจะเป็นตัวเลขเดียวกันก็นได้เลยครับผมท่านผู้ชมซื้อกับหัวกับหางคือน้ำเน่าสามหกสามเก้ายี่สี่เนาะครับผมเนาะหกสามยี่สี่เนาะอ่ะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผม เป็นยัง้งห้องแห้งเถอะเนาะผู้ชนนี้ร่มแห้งครับผมแต่ในกระปุกจชม่มลิปนี้ขอให้มีโชคใหญ่กับตัวเลขของผอแดงเด้อครับผมพุ่มเจ้าทีมาบอกเขียนเสนเอก้่เมนมาบอกครับเขียนออเยนสนเอ,อื้ให้เม็ดเดี๋ยวเก็งๆเลยสามหกให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานคลิปนางวดนา <S <S เดี๋ยวผู้ชงมาจดตาใหมอีกครั้งหนึ่งเพื่อผลมายมให้เนาะหรือว่าจังไหนห้องก็ต้องถ่าเบื้องอีโค้งสุดท้ายน้ำกันนะครับผมท่านผู้ชม อ๋อที่ใต้นี่ยที่ใต้ช่วยดีชวยหมายครับผมคลิปนี้ผ้าเสื้อขอตัวลาไปก่อนพอกันไหมคลิปหนักก่อนจากกันขึ้นเก่าหรอครับผมท่านผู้ชมผ้าเสืงได้ของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของใส่ขาดใส่ขายสีพึ่งน้องช้างผู้ใดได้ไปแล้วขายของดีดีโชคลาภก็มีเนาะครับผมเนาะผู้ใหญ่เด็กเด้ไปใส่ขาดใส่ขายจะไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผมขอบคุณหลายๆครับผู้ใหญ่ขอบคุหลายๆครับสีพึ่งน้องช้างผู้จะคุ้นในด้านเมตตามหาเสน์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรี่ยงสับหรือว่าโชคลาภ ตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเพิงนองสร้างเมื่ว่านนีพอเที่ยงเดือนทางไปหาปูปูปห้ตะกุดมากได้ตะกุดนีจะเป็นเครื่อเขาหลงเครื่อเขาหลงดีแน่ดาไผ่มีติดตนจิโตวไว้จะเกิดบาลมีมียิ่งเห็นมียิ่งหกักผู้ส่ายเห็นผู้ส้ายหลงหรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขายเคยมีเอฟซีเพิน่นบูซาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเมื่องจะเขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ย่าสันพอได้ไปแล้วขายของดบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะ ท่านได้จะเอาไปซอยขาซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผมวัตถุมงคลชินี่คว่านองสงังด้วยมีความคิดคุณคุ้ยกับหลวงปูขี่หอมหลวงปูสมเด็จรุ่นหลวงปูดูหลวงปูบุญว่าลูกขออนุญาตเ็ศนองสางด้บก่กเพื่อให้ลูกศิษย์อย่าโยม สีนั่มไปสักกาบูชาหรือนั่มไปจิตหานจีตบ่านจี่เือนไปนบ่านนี้เือนก็ไม่ลดก็ดีจีเป็นสีมงคลห้ามมา,ขา,ข,าขายกับบริตกดำมิจะสิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคืออนองสร้างสมัยก่อนเท่าบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าหนองแมวครัหนองแมวก็ดีเขาอีกองเขาที่สูงของเขาเองอันนี้หนองสร้างแห่งเป็นสัตว์สีสูงกูัวประหลาก็เลยบ่ความคิดคุยก็ลงปูวว่าลูกหลานนี่จะ ขอมาทําเป็นสิิมงคลให้ชื่อที่ไปที่เหมือนที่เหมือไปมันรักษาล,ล้างยาง<ม>ก็เลยคิดว่าท่านน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสีบอ๊อบันไดคุยกับรุงอุเกียบว,ว่าไปได้นังสางมาไปได้งาสางมาลูกจะว่ารถผอสมต่อ<ม>ให้เพิ่มพุดตคุค่นขึ้นหยกเป็นสัน้น<ฆ>เป็นสัน<ฆ>้น,น<ฆ>เป็นนั้น<ฆ>ก็ได้ให้ระดาษย่อมไปล่องใส่เบืองอันนี้เกิดคุอนหรี<ฆ>อ่มีพุทธคุ่ไม่ได้อยมียติฤทธิ์มีอำนาจ สามารถมวยอดเยี่ยมสามารถไปหาผู้ใดเกิดขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เรื่อยแต่ไม่เห็นวัตถุจนขึ้นมารันนี้ในวัตถุแล้วมีน้องส้างมีหนังสร้างมีงาสร้งงางแล้วคนว่าทางเมืองล่าวนว่าให้เอาฝากบกตูมต้นตูมกินนบาบอกทูมกินเนื้อเท่านี้ฝากทูมคือตูมฟูมไปเลืยเอาฝากตูม,มา เอามาผมผสมจะว่าออกที่เขียวนานี่คือฝากตูมฝากตูมบ้านนี้พ่อตาปุนโม่เอาปุนมาเอาอีกฝากยอ่ตอตัวย่อคือบุกบานพวกขันอนตอนอัวเอาตัวย่อเอาขื่นคือยอ่อในฝากยอ่อเอามาใส่ลงในนวดโม<อ>่พ่อแล้วเอาฝากคุนพุ้นบาดตนวคุนตรงเอากับฝ่าผ่ากับ,กบไปได้ยุ่งเรียนนี้มานี่คือใบคุ้นี่นี่มันใบคุนเพราะภาสีฐานอยู่ครับเป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอี่หยังครับผมภาษีบริ อ,องมหาราบองเมตตามหาราบนี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของนองสร้างมดเป็นม้วนสารไม่เงีดำมีตำ,ำนานมากกันทีกันสารกับพระโลกอย่น้นองสร้างคือไม่เงียดดำสเสียมาเห็นจะมาร่วมเป็นสุดยอดของนองสร้างคือปุกเสกของพุดเบิ้ลต,ตำนานอยูนั่งเกจตำนานเบิ้ปุกเสกเชื่อสิรลอยแปดจบปุกมาเฉลยเชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้ คือจังสีปูพุกเพผูรู้ไปแรกนี่คือปูสีอนุตโรอายุณมนีร้อยสองปีอยู่บ้านค่ำคา้าสว่างวิโรจน์นี่ปูพุกเพให้รู้แรกอ่าอ่าถ่ายไปสองปูรอดอ,อ่าบัดกุศนอ่าปูรอดทรามาทิโน,โน่งานเป็นปูพุกเษปูที่สองครับอ่าสามปูเพี่ยนเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนใน้พ้นบมงมมี ยูกินสบายกันมันจะดูดูครับ,รบนี่นี่บูเบียนสายนี่จะเป็นสายของปูบิโรดบิโรดยัตานบุนคือปูรอดท่งสุีเมืองอนี่มันบวกบวกสายได้บานบเพิ่นมาจากสายสายบานเดออย่าเยมเลยปูรอดมาจากสายปูรอดเป็นศิสมเด็จบูรุ่นสมเด็จรุ่นสมเด็จรุ่นเป็นลูกสิไปค้องคนใหญ่สีหอคมคือราชครูปูลสมเน็จนนะั่แหละคือยังกวามเป็นมา